พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ
เก็บเห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องเอ
อืม้
ย
โอ้ ตาดีคัก
ป่นกะแซบแกงกะแซบ
แมนเฮ็ดหยังกระแสบดอกเห็ดปวกเนาะ
เห็ดหยังกะแซ บ
เมนูเห็ดนี่เฮ็ดหยังกระแสบ
เออ
ตำป่นกระแสบ
ตำป่นกะแซบ
แมน เบิ่งนะ โอ้ย มันคือขึ้นแบบ
เป็นแผงหมอ
เนาะเออ
ข้อยเก็บทุกปีเอง
อืม
นี่มันบ่แม่นออกซ้ำนี่เดี๋ยวมันก็ซ้ำอันนี้อีกออกอีก
มันออกออกมาอีกดิ
เออ
โอ้ห้าเก็บแล้วมันก็บ่ได้หมดเด้
บ่ได้หมดเสื้อมันยัง
หมูมันก็ขึ้นมาอีก โอ้
เสื้อมันยัง
อืม สะออนนะพี่น้องเอ้ยสะออนบ่พี่น้องมันนะ
นี่นี่
มันนะโอ้
เก็บ
ย คันว่าดอกใหญ่จะได้สิกินเบิดอ่ะอันนี้คันว่าอันนี้ขนาดดอกน้อยๆเด้นี่
ออกมา เออ เออ
ตำป่นก็แซ่บเนาะ
ป่นกะแซ่บหมก
อืมโอ้แสดงว่าพุ่นเด้
อืม
กล้องพุ่นแสดงว่าต้องมีหลายนั่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่นทั้งพุ่นก็มี
เนาะ เออ
พุ่นทั้งพุ่นก็มี
แม่นติ
เออ
อ๋อ
อุ้ยนั่น
อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งอืม เห็ดปวกก็เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยอื
อืมเห็ดปวกไก่น้อย
ม เจ้าคือหูเจ้าคือหูจักซื้อมัน
อุ้ยเป็นหยังสิบ่ฮู้ชื่อก็เคยกิน
<laughs>
เคยกินเคยหาเคย
มันขึ้นทุกปีเลยบ่
ขึ้นทุกปี
โอ้ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ มาเฮาโชคดีเด้อมื้อนี้ไม่เห็นเห็ด
อืม
ยายสำเราเห็นเห็ดเก็บเห็ดอยู่พอดีละได้คลิปนี้มาให้สุคนเบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ซ้อนบ่นี่หูจักบ่มื้อเจ้าพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย
<laughs> เห็ดปวกไก่น้อย
บ้านข่อยเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเจ้าเอิ้นหยังอื
<laughs>
ม บ้านเจ้าเอิ้นเห็ดหยังนี่
เอิ้น เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยคือกันหมดนั่นล่ะอืม
แม่นติ โอ้
<laughs>
<laughs>
ข้อยยังเคยไปสี่ภาค
สี่ภาคภาคใดเนี่ย
ทุกจังหวัดแหละเนาะทั่วประเทศ
แม่นติ <laughs> ว้า
จังหวัดอุดรขอนแก่นฮอดกรุงเทพฮอด
ภาคอีสานเฮานี่เนาะ
ตาพะยอกพะยาฮอดบ่อนใดหมด้
โอ
ทุกจังหวัด
อืม อืม ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกไก่น้อย
เออเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อย
อืมสะออนสะออนสะออนได้หลายอ่ะคลิปนี้เท่านี้แหละจ้าสวัสดีจ้า
อืม